ไม่เคยแผ่ว lisa BLACKPINK ร่วมชมโชว์ระดับโลก ลุคนี้โดดเด่นคนมองทั้งงาน บลิงค์แตกตื่นกันทั่วโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ หลังจากที่เห็นลิซ่าได้ปรากฏตัวต่อหน้าสื่อและแฟนๆ มากมายที่งาน Celine Men's Summer 2023 Fashion Show ของวันที่ 27 มิถุนายน 2565 สำหรับลุคนี้ของลิซ่าผมบลอนด์ยาวที่แฟนๆ ต่างตั้งตาคอย พร้อมชุดกางเกงสีดำประดับเลื่อมสำหรับเข้าชมแฟชั่นโชว์ Celine Men's Summer 2023 ที่ปารีสแฟชั่นวีคในวันนี้ เรียบโก้และแฝงความเซ็กซี่ด้วยดีไซน์เว้าหลัง บอกได้เลยว่าลุคนี้สวยสะพรั่งสุดๆ ราคารวมทั้งลุคอยู่ที่ 60,000 บาทนั่นเอง จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ